มีรถออกมา
สวัสดีครับทุกคนผมเมฆเรี่ยวแรงนะครับ เจออีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่แก่งกระจานนะครับผม วันนี้มา ริมเขื่อนเลยริมเขื่อนนะเลยจาก อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมานิดนึงนะ ขับรถจากตลาด แก่งกระจานมานะ ร่วมๆประมาณ สามสิบ กิโลแล้วก็มีถนนเขาเรียกว่าลาดยางสลับกับ ถนนลูกรังก่อนเข้ามานี่ถนนลูกรังนะต้องออฟโรดมานิดนึงนะครับถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยรถเก๋งก็คงลำบากนิดนึงนะครับ แต่พอเข้ามาข้างในปั๊บ โอ้โห ก็คือสวยงามครับผมมีลมพัด มาเบาๆนะมีต้นไม้ร่มๆแล้วก็มีเป็นแหลมยื่นออกไปแหม สมคำสมกับชื่อจริงๆนะครับชื่อว่าหัวแหลม แคมป์ปิ้งครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู จุดกลางเต็นท์บริเวณโดยรอบครับผม ก็แน่นอนนะผมพา ไปดูจุดกลางเต็นท์สิ่งแรกที่ต้องพาไปดูนั่นคือห้องน้ำครับที่หลายคนกังวลว่าเอ้ย ห้องน้ำมีมดหรือเปล่ามีตุ๊กแกไหมเ, เวลานั่งแล้วมดมากัดขาหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปดูครับผมผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะนี่ครับห้องน้ำของเขาแบ่งหญิงชายแยกกันอย่างละสองห้องเท่าที่เห็นตอนนี้ มีอ่างล้างจานเออไม่ใช่สิ อ๋ออ่างล้างหน้านะแหมโทษทีอ่างล้างจานสวยขนาดนี้นะ แล้วอ่างล้างจานจะขนาดไหน ดูห้องผู้หญิงก่อนเลย พาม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  ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมไม่มีนะ โอ้ ทั้งอาบน้ำ ทั้ง ห้องส้วม มีที่แขวนผ้าด้วยนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไว้แหละห้องน้ำจะสวยขนาดไหน แต่บางทีขาดสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างที่แขวนผ้าอย่างเงี้ยเสร็จเลยนะต้องไปพาดไว้กับคือกับเคออะไรด้วยนะบางทีไปพาดเอาทางมดเดินพอดีพอมาใส่ปุ๊บโอ้โหมดกัดเต็มตัวเลยเสร็จเลยนะ นะครับนี่ อันนี้อ๋อก็คือทั้งอาบน้ำทั้งเป็น ห้องส้วมด้วยนะครับผมผู้ชายไม่ต้องดูเพราะว่าผู้ชายเดี๋ยวไปนั่งข้างคลองก็ได้ไม่ใช่นะฮะดูนิดนึงก็ได้ครับ นี่ครับเหมือนกันครับ นี่บริเวณข้างหน้า นี่ครับมี น้องๆกำลังจะกลับมา จุด ถ่ายรูปแน่ๆตรงนี้นี่ ใครมาจะต้องมาตรงนี้นะฮะ เพื่อถ่ายรูปเช็คอินเช็คเอาท์กันตรงนี้ได้นะครับ จะพาไปดู เขาเรียกอะไร ร้านอาหาร ร้านที่ แบบว่าสั่งกาแฟมา แล้ว นั่งจิบกาแฟแล้ว มองไปข้างหน้าเป็น อ่า river view เขาเรียก river view ว่าแบบนี้ นะ เขาเรียกอะไรครับ อย่างนี้คือเรียกอะไร ไม่รู้เรียกอะไรอะแต่เอาเป็นว่าคือเป็นไงดูแล้วเป็นไง รู้สึกปลอดโปร่งไหม ลมพัด มาสัมผัสกับใบหน้าเราแบบแผ่วเบาแล้วเราก็มองไปข้างหน้าเป็นไง สวยงามใช้ได้แล้วตรงนั้นก็เป็นแหลมยื่นออกไปไกลๆนู้นมีชาวบ้านกำลังหาปลาอยู่ บริเวณตลิ่งบริเวณที่แหลมตรงนี้ก็สามารถตกปลาได้ มีเรือให้พายเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนั้น เป็นจุดกางเต็นท์ที่เปิดใหม่กำลังพัฒนาอยู่นะผมว่าเปิดมาไม่เกิน ประมาณสามเดือนนี่แหละนะครับผมไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดนะ ประมาณไม่เกินสามเดือนนะดูจากการปรับปรุง ยังใหม่อยู่เลยไปเดี๋ยวไปลงมาดูข้างล่างกัน อันนี้วิวระหว่างทางลง นี่ครับ เดินลงไป เมื่อกี้ผมเดินลงมาจากข้างบนนั้นนะครับนี่ตรงนี้เขาก็มีชุดม้านั่งสำหรับนั่ง รับลมชมวิวตรงนี้นะครับ นี่ครับ เขาพยายามจะทำให้มันลดระดับลงลดระดับลงอะไรแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันสามารถกางเต็นท์ได้ตรงนั้นเห็นปะ นั่นนะครับกางเต็นท์ได้แล้วก็มีทางลงไปนะนั่นครับข้างล่างนั้นก็มีอีกติดริมน้ำเลยเดี๋ยวลองจะลงไปตรงนั้นครับ ไปดูข้างหน้านั่นไปดูจุดแลนด์มาร์คของเขา นี่เลยครับผม บริเวณนี้กางได้หมด ชั้นบนสุดตรงนี้ถ้าผมคาด ดูจากสายตานะ จะลงได้สักประมาณกี่เต็นท์ ถ้าเต็นท์อย่างเดียว แล้ว ใช้ tarp กางอยู่ที่เดียวกับตัวเต็นท์ น่าจะได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณแปดถึงสิบเต็นท์ แปดถึงสิบเต็นท์นะครับถ้ามาด้วยกันเนี่ยแปดถึงสิบเต็นท์ แต่ถ้าแยกๆกันมาเนี่ยก็คือต้องมันกินพื้นที่เยอะพื้นที่เยอะไง นะครับจำนวนเต็นท์ก็ลดลงครับ นี่ นี่นะครับนี่แลนด์มาร์คของเขาขออนุญาตนะครับ <laughs> ครับ นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คของเขาเลยถ้าที่ผมมองนะเพราะว่าอะไร ตรงนี้คือจุด สุดจุดสุดของหัวแหลมมีเปลอยู่ข้างหน้าลมพัดเข้ามาแล้วที่สำคัญคือมีต้นไม้อยู่ข้างบนครับผม ตอนออกอยู่ไหน เดี๋ยวนะหาทิศตะวันออกก่อนตะวันออกน่าจะอยู่ทางโน้นตอนเช้าไม่ร้อนแน่แต่พอหลังจากเที่ยงเที่ยงไปแล้วน่าจะสาดเข้ามาข้างหลังเต็นท์ นะครับตัวนี้สาดหลังเต็นท์แน่นอน ตรงนู้นก็โอเคเนี่ยใต้ต้นไม้เห็นปะ นะครับ ตรงนั้นนะ ไปเราลงไปดูชั้นหนึ่งข้างล่าง มาเพิ่งมาหรือว่าจะกลับแล้วครับ เพิ่งมาวันนี้สองคืนนี้ครับเนี่ย คืนเดียว ครับ ผมเดินลงมาจากชั้นที่บอกว่าเป็นแลนด์มาร์คตรงนี้นะนี่มีบันไดลงไปนะครับ ข้างล่างก็จะมีอีกชั้นหนึ่ง ตรงนี้เป็นดินแล้วนะ นี่ครับ ไปซ้ายหรือขวาดีไปซ้ายก่อนแล้วกัน นี่ บริเวณนี้ก็กางได้นะครับ นู่นนะ กางได้มาจากนู่นมานี่เลย แล้ว เป็นไงครับ นี่ สำหรับสาย fishing นะครับ สามารถ fishing ตรงนี้ได้ทั่วเลยนะ นี่ครับ รอบเลย วางแคมป์ตรงบริเวณนั้นใช่ไหมวางแคมป์บริเวณนั้นแล้วก็วางเบ็ดตรงนั้น อืมฮึนั่นนะ ใช่เลยครับตรงนี้ใช่เลย แล้วดูท่าทางไม่ใช่ว่า เอาเบ็ดมาโยนน้ำอย่างเดียวนะผมว่ามีปลาด้วยนะ นะ <laughs> ไม่ใช่เอาเบ็ดเอาโยนน้ำแล้วก็ช่างมัน แล้วหลังจากนั้นมาก็ชงอย่างเดียวนะ เลี้ยวขวามั่ง นี่มีต้นไม้ร่มๆนิดหนึ่งตรงนี้ครับ เลี้ยวขวามา ฝั่งนี้ก็กางได้นะ แต่ ช่วงเช้าแดดส่องเต็มเต็ม นี่ มีเรืออยู่ตรงนั้นสองลำนะให้พายเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิว ตรงหัวแหลมนะครับ สวยงามครับผม อารมณ์เหมือนทะเลนะเนี่ยมีลมด้วย ร้อนๆนิดนึงแต่ดีกว่าทะเลตรงที่ ไม่เหนียวตัวนะครับ สำหรับผมนะผมไม่ค่อยชอบน้ำทะเลน้ำเค็มสักเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเล่นน้ำนะ เล่นน้ำก็น้ำก็ไม่ได้เค็มนะ นู่นนู่นนู่น ฝั่งทางโน้นที่เราขับรถมาจากทางนู้นแล้วก็วนมานี่เนี่ยเมื่อกี้หนุนอยู่ทางนู้น นี่ครับ ผมว่านะถ้าเกิดว่า เพื่อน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 คนไหนชอบอารมณ์แบบว่า อยู่กับเขาอยู่กับป่าอยู่กับน้ำอยู่กับธรรมชาตินะตรงนี้มันใช่เลยครับใช่เลยเพราะว่าวิวด้านหน้านั้นสวยมาก มีภูเขาสลับซับซ้อนนะสลับกับเขาเรียกว่า หมู่บ้านชาวบ้านที่เขาอาจจะเป็นรีสอร์ทรีสอร์ทหรือว่าเป็นที่พัก อะไรต่อมีอะไรแล้วก็มีแพปลาแพปลา หรือว่ามีชาวบ้านกำลังทำการประมงอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะมันเขาจะมีบันไดขึ้น ไปขึ้นตรงนู้น เป็นชั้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 นลงมาแล้วครับ แต่ว่า ฤดูลม ที่มีลมแรงๆอ่ะตรงนี้ไม่ทราบว่าลมจะแรงหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ เช็คได้ครับผมเช็คลมเช็คลมความเร็วลมนี่ก็คือดูจากไอ้ อ่า Google นะครับมันจะมีให้ดูอยู่ตรงข้างในที่เขียนว่า wind gust wind gust นะครับลมกรรโชกเลยครับ ถ้าสามสิบ สามสิบขึ้นไปเนี่ยถือว่าลมแรงแล้วนะ เดี๋ยววันหลังผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าการคำนวณความชื้นการเขาดูความเร็วลม มันจะมีประโยชน์ยังไงกับชาวแคมปิ้งบ้างนะครับ เดี๋ยวตรงนั้นข้างล่าง ข้างล่างเป็นไร ถ้าพี่ผมสังเกตดูเหมือนเขาจะมีบ้านพักด้วยนะครับสองหลังเนี่ยตรงนี้เนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็น เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นอ่า nature view นะมันมีทั้งป่าไม้ภูเขานะครับ แล้วก็เขื่อนนะครับเนี่ยผมขอตั้งชื่อ nature view แล้วกันนะครับเนี่ยนี่ นี่ฮะ สวยครับผม หายใจไม่ทันแล้วครับ ก็สำหรับที่หัวแหลมแคมปิ้งนะครับอำเภอแก่งกระจานเนี่ยนะถ้าที่ผมดูในภาพรวมตอนนี้เนี่ยก็คือเนื่องจากว่าเป็นลานกางเต็นท์ที่ไม่ใหญ่มากแต่ว่า พื้นที่นั้นมีลดหลั่นลดระดับกันลงไปเนี่ยนะครับแต่พื้นที่จริงๆไม่ได้กว้างนะถ้าที่ผมดูตอนนี้จุดล้างผักล้างจานและห้องน้ำมีจุดเดียวอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มีห้องพักอยู่ด้วยกันสองห้องแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ข้างบนซึ่งก็ อาจจะยังไม่ยังไม่เปิดขายนะครับเพราะว่าดูทางท่าทางแล้วเขาเพิ่งเปิดจริงๆนะฮะ ก็แต่ว่าวิวทิวทัศน์นั้นมองไปข้างหน้านั้นก็คือสวยงามจริงๆฮะแล้วก็ดูท่าทางมีมีความเป็น private อยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะถึงแม้ว่าจะขับรถเข้ามาค่อนข้างลึกก็ตามทีนะฮะแต่พอเข้ามาปุ๊บก็รู้สึกว่าเออสบายใจผ่อนคลายอะไรทำนองนี้นะครับ สำหรับที่หัวแหลมแคมปิ้งนะครับ ไฟฟ้าเขายังไม่มีมีแต่โซลาร์เซลล์ซึ่งกำลังไฟน้อยมากนะครับเพื่อนๆมาก็เตรียมอุปกรณ์มาด้วยนะฮะพวกแบตเตอรี่เอยอะไรเอย power bank power box อะไรก็แล้วแต่นะก็เตรียมกันมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็คงจะต้องลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณ เพื่อนๆที่ติดตาม Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะกดคอมเมนต์อะไรกันเข้ามานะครับ ก็ผมก็ขอบคุณจากหัวจิตหัวใจจริงๆนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรโปรดติดตามนะครับคลิปนี้ผมลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ